นี่วราเทพที่เมื่อวานน่ะครูขายบ่อให้พวกเธออะครูไม่ได้ขายน้ำนะ ถ้าพ่อแม่พวกเธออยากใช้น้ำอ่ะ ก็ต้องจ่ายค่าน้ำด้วย
ผมกำลังจะเดินมาบอกครูพอดีเลยครับว่าครูต้องไปวิทย์น้ำออกจากบ่อให้หมด ไม่งั้นครูต้องเสียค่าเช่าบ่อ
น้องเช็คบิลหน่อยค่ะ
ทั้งหมด4แก้วนะครับ
ใช่ค่ะ คือว่าครูไม่มีเงินเศษเลยอ่ะ พวกเธอออกไปก่อนได้ไหม ขอบใจมาก
ทั้งหมด4แก้ว220 บาทครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เออปันครูได้ยินว่าแม่เธอจะกลับมาอยู่บ้านแล้วเหรอ
ใช่ครับ แม่ไปทำงานอยู่กรุงเทพหลายปี จนตอนนี้มีครบทุกอย่างแล้วครับ
โอ้แม่เธอนี่สุดยอดจริงๆ แต่มีอะไรแล้วบ้าง
ความดัน เบาหวาน ซึมเศร้า และหนี้สิน ครบเลยครับ
ครูได้ยินมาว่าเธออยากลาออก ซึ่งครูไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ครูต้องทำยังไง เธอถึงจะไม่ลาออก
ครูลาออกครับ ครูครับทำไมคนอกหักต้องดื่มเหล้าครับทำไมไม่ดื่มกาแฟ
แล้วทำไมต้องดื่มกาแฟคะ
จะได้ตาสว่างไงครับ
ครูครับผมได้เงินคืนแล้วครับ
อ๋อที่เธอทำเหรียญ10หาย2เหรียญน่ะเหรอ
ใช่ครับตะกี้ครูสมศรีประกาศตามหาเจ้าของแบงค์20ผมเลยเดินออกไปเอาครับ
เดี๋ยวนะ มัน20 บาทเท่ากันก็จริง แต่ของเธอมันเป็นเหรียญ10 2เหรียญ
อ้าวเหรอครับ
เอาไปให้ครูสมศรีประกาศตามหาใหม่
ครับครับ ครูไปไหนเหรอครับ
ครูจะไปล้างหน้าน่ะสิครูเพิ่งซื้อเจลใบบัวบกกับสบู่ใบบัวบกมาเพิ่ม
ผมไปด้วยผมไปด้วยผมอยากหน้าใสเหมือนครู
ได้แต่ต้องเอาเงินไปคืนครูสมศรีก่อนแล้วค่อยตามครูมา
ครับครับ
โอเค อ้าว ครูบอกให้ไปเปลี่ยนยางนอกให้ครูไม่ใช่เหรอทำไมกลับไวจัง
ผมไปถึงร้านแล้วเขาบอกว่าไม่มียางนอกมีแต่ยางไทยครับ ครูครับครูครับผมเอามือล้วงกระเป๋าเลือดออกเต็มเลยครับ
เอ้าเป็นอะไรอะลูก
เหรียญบาทครับ
อ่ะอ่านคำนี้ครูฟังสิ นี่วราเทพครูว่าสายตาเธอนี่มีปัญหาแล้วนะ เธอควรไปวัดบ้างนะ
ผมไปวัดมาแล้วครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
เห็นแต่พระครับ
โอ๊ย
ครูครับ
ว่าไง
ผมไปซื้อครีมนวดมาเขาบอกว่าให้ใช้ทุกครั้งหลังสระแต่บ้านผมไม่มีสระสามารถใช้ได้ไหมครับ
โอ๊ย